สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ idol jubang ผู้ชายเข้าครัว เป็นรายการจะเฟ้นหาหนุ่มหล่อมาทำอาหารตามโอปป้าสุด so cute เมนูในวันนี้จะเป็นอะไร ไปพบกันเลยค่ะ
Ladies and gentlemen.
안녕하세요ค่ะทุกคน พบกับบีบีเช่นเคยนะคะ ซึ่งเมนูของเราในวันนี้ก็คือแทลสแปมดงค่ะทุกคน เป็นเมนูของหนุ่มๆวง NCT 127 นั่นเองค่ะนะคะ สมาชิกก็จะมี Yuta Taeil และก็ Jungwoo นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปพบกับหนุ่มหล่อสุด so cute ของเราวันนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะก่อนอื่นให้น้องแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับก็ชื่อพีทครับ
ชื่อพีช พีชนี่คือแบบเป็นลูกพีชหรือว่าแบบ please แบบได้โปรด
ไม่ใช่ทั้งสองพีทเลยครับ
แล้วคือพีชแบบไหน
พีทแบบพีทครับพีทแบบพีททอทหาร
พีชแบบพีชเข้าใจไหมพีชแบบพีชอย่าถามกูเนี่ยอย่าถามว่าพีชแบบไหน แต่ว่าข้ามเรื่องอาหารไปก่อนนะ ตอนนี้คือแบบพี่โฟกัสกับหนูมากตอนนี้
ทำไมครับ
มีทีมงานกระซิบแบบกระซิบมา บอกว่ามีความสามารถพิเศษใช่ไหม มีความสามารถพิเศษอะไรเอ่ย
ก็เล่นดนตรีร้องเพลงไง
ร้องเพลงใช่ไหม อยากฟังไหมคะ อยากฟังไหมคะ ถ้าอยากฟังขอเข้าดนตรีเลยค่ะ นี่ ขอสักแบบหนึ่งบทเพลงเล็กๆได้หมดหนูจะตีลังกาอานนท์
ยืนเล่นนะครับมันไม่ถนัด นั่งนั่งนั่ง
แล้วแต่เลยลูก
ในวันนี้ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจเฝ้าคอยนับวันที่เธอจะกลับมาหาอยากมีเธอมาเช็ดน้ำตาให้เองช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยให้เธอกลับมาหาในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอ
บอกเลยว่า EP นี้พิเศษมากเพราะผู้ชายร้องเพลงจีบนะคะทุกคน เย้ เพราะมากทีมงานคะ10 คะแนนให้เท่าไหร่บอกมาเลย เต็ม10ทีมงานให้100อ่ะโอ้โหเป็นเวอร์มาก
ขอบคุณครับ
นี่ขนาดร้องเพลงเพราะขนาดนี้นะทำอาหารจะอร่อยขนาดไหน
ทำอาหารไม่เหมือนร้องเพลงครับพี่
ทำไมอ่ะ
ทำอาหารยากกว่าครับ
ไม่ยากเดี๋ยวรอดูวันนี้นะรู้ทั้งเก่งรู้แล้วหนูทำได้ 100%
ตื่นเต้นมากพี่วันนี้จะทำอาหารปกติผมทำอาหารแบบ
ไม่เป็นเลย
ไม่ได้เรื่องพูดก็ไม่รู้เรื่อง
พูดก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันใช่ไหมไม่เป็นไรพี่ก็พูดไม่รู้เรื่องเพื่อนก็ได้นะ <laughs> โอเค เอาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะคะไม่อยากให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูวัตถุดิบของเมนูวันนี้กันเลย และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยเรามีเครื่องป้องกันเพื่อไม่ให้ชุดน่ารักน่ารักเปื้อนเนาะ
ใส่ยังไงครับเนี่ย
ไปใส่ให้ ขอพุงหน่อยนะคะ
ครับผมแล้วพี่มองเห็นไหม
มีตาทิพย์
อ๋อครับ
แน่นไหมคะ
ได้แล้วครับ
แน่นค่ะน้องบอกแน่นค่ะ
โอเคครับ
งั้นเรามา
ได้ครับ
เริ่มทำกันดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
โอเคครับ
มา เริ่มเลยอันดับแรกต้อง
ก่อนอื่นก็ นั่นสิครับ
นั่นสิครับ
ต้อง
หั่นอย่างนี้ก่อนไหม
เอาสแปมมาหั่นก่อนแล้วกัน
โอเค
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว มา
ครับผมก็
เริ่มกันเลย
เราต้องมา
หั่นใช่ไหม
หั่นให้เป็นชิ้นก่อนนะครับ
โอเค
ความหนาก็ประมาณนี้ กำลังดีครับ
ก็สมมติถ้าบางกว่านี้ก็จะแบบไหม้ใช่ไหม
ใช่ครับมันจะบางเกินไปครับ
มันจะบางเกินไปเหมือนใจพี่ตอนนี้เลย <laughs> ใจบาง ใจบางหมดแล้วตอนนี้ ลองได้ขนาดนั้นแหละเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ฮะจะได้ประมาณนี้
อันนี้มันจะเหมือนแฮมนะ
ใช่ครับคล้ายๆกับแฮม
คล้ายๆกันเนาะโอเค
แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะต้อง <coughs> ปรุงซอสก่อนครับ
โอเคครับผม
เราก็จะต้องเมื่อกี้ เขาก็จะเริ่มใส่จากอะไรนะ
ตอนนี้ได้ไหม
อ๋อ น้ำมันถั่วเหลืองครับ2 ช้อน ปึ๊บ สอง แล้วก็ใส่มิริน1 ช้อนครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
มิรินครับเมื่อกี้ดูเหมือนเราจะใส่
มีลิน
น้ำมันถั่วเหลืองน้อยไปนิดนึงไหมครับ
เราใส่เพิ่มเลย
เดี๋ยวเพิ่มสัก
เอาตามสูตรเรา
นิดนึง แล้วก็
ต้องใส่พริกปะ
พริกใส่แต่พริกใส่ทีหลังครับใส่น้ำตาลก่อน
อ๋อ
ประมาณนี้
จริงๆใส่พี่ก็ได้นะเพราะวันเนี้ยพี่หวานมาก
ครับ
ไม่เชื่อเหรอชิมได้นะ
เชื่อก็ได้ครับ
เออเอ้าเชื่อเฉยเลยไม่ชิมก่อนเหรอ
<laughs> แล้วก็ใส่พริกประมาณ ไม่ต้องมากนะครับเดี๋ยวมันจะเผ็ด
เดี๋ยวมันจะเผ็ด
โอเคแล้วก็คนครับให้เข้ากัน พอคนให้เข้ากันแล้วเราก็ พักไว้ก่อน
โอเคครับ
เอาสแปม มาผัดกันเลยครับก่อนอื่นเราก็ต้องใส่น้ำมันก่อน
อันนี้น้ำมันครับ
เราก็ต้องใส่พอประมาณนะครับ
ใส่พอแบบไม่ให้มันติดกระทะ
ครับ ถ้าใส่เยอะก็จะอ้วนนะครับพี่
รู้สึกแบบ จุกยังไงไม่รู้มาโดนแข็ง
ครับผมแล้วก็
รอให้มันร้อนก่อน
รอกระทะน้ำมันร้อนก่อน
โอเค หรือแบบรอเร่งให้มันร้อนแล้วค่อย
อุ้ย ร้อนแล้วพี่
นั่น
โอเคพอน้ำมันร้อนแล้วนะครับเราก็เอาสแปมใส่ลงไปเลย ก็จะกระเด็นนิดนึงนะครับ แล้วก็ผัด
อืม
พยายามให้มัน
แล้วค่อยกลับใช่ไหม
เหลืองนิดหน่อยนะครับให้มันใกล้ๆสุก ค่อนข้างติดกระทะนิดนึง เราก็ต้องคอยพลิกมันด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ ครับผม ต่อมาหลังจากเราปิดเตาแล้วก็เอา ซอสที่เราปรุงไว้นะครับมาใส่ ทั่วๆเลย
เทให้หมดเลย
ครับ นี่เราก็เปิดเตาเหมือนเดิม
ปึ๊บ
แล้วเราก็ <coughs> ใช่ผัดกับซอสให้มันเข้ากันให้ซอสเข้ากับเนื้อสแปม
ก็คือผัดกับซอสไปเรื่อยๆจนมันจะเข้ากันถูกไหม อ๋อ
สุกยังพี่
อันเนี้ยไม่รู้สุกเปล่าแต่ตอนนี้พี่มีความสุขมากเลยที่อยู่ใกล้ตัวเอง
พี่ว่ามันสุกยัง <laughs> เดี๋ยวมันจะไหม้แล้วครับเนี่ยตอนนี้ พอซอสเข้ากับ เนื้อสแปมแล้วก็
ปิดไฟ
เตาได้
ใช่ไหม
ต่อไปก็จะเป็นเดี๋ยวเราจะมาจัดเรียง กับข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ
โอเค
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมีไข่ที่เราได้แยกไข่ขาวออกมาจากไข่แดงแล้วนะครับ เป็นไข่ดิบ
แล้วแบบมันจะเป็นต้องใส่ไหมถ้าแบบสมมติคนไม่กินอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันแล้วแต่คนนะครับ ถ้าคนที่บางคนไม่กินไข่ดิบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่สำหรับเราวันนี้ก็ใส่ดีกว่า
โอเคครับผม
แล้วก็ใส่ไปเลยตรงกลางเพื่อความสวยงาม
อ๋อ สวยจริง
แล้วก็ ปิดท้ายด้วยนี่ครับ
ต้นหอม
ใช่ครับต้นหอม เกือบเรียกว่ากระเทียมแล้ว
ต้นหอมกับกระเทียม
ใช้มือ <laughs> ใช้มือนี่
ใช้มือเลยปกติก็ใช้มืออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เราต้องปิดท้ายด้วยต้นหอมนะครับ ครับ ก็
น่ารับทาน
เป็นอันเสร็จนะครับ
เย
ครับผม้ก็
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมดูน่ากินมากทุกคน
เสร็จแล้วนี่ครับ
ดูดูดู
ครับ
พี่มีอาวุธมาด้วยวันนี้
อะไรครับ
ปริ้งช้อนค่ะ มาพี่จะป้อนหนูก่อนเลยว่าแบบ
ครับ
รสชาติเป็นยังไงกับการทำครั้งแรกนะคะ
ครับผม
อุ้ยอุ้ยมีการแบบเงี้ย
ไม่เข้าปาก
เอาไม่เข้าปาก ยังไงบ้าง
ก็ อร่อยครับ ออกเค็มๆนิดนึง
ออกเค็มๆนิดนึงใช่ไหมอาจเป็นเพราะว่าเราอาจจะใส่ถั่วเหลืองซอสถั่วเหลืองไปเยอะไปนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าพี่ป้อนแล้วเราต้องป้อนพี่บ้างนะ
โอเค
เพื่อความเท่าเทียม
ได้ครับ
น่ากินมากทุกคน
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ
ใช่มันเค็มไปนิดนึงแต่ว่า โดยรวมถือว่า โอเคนะอร่อยมันมีความหอมของพริกเกาหลีเราทำครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง first impression ของเรา
ผมคิดว่าก็เมนูนี้ก็ ทำไม่ยากครับ แต่ ครั้งแรกๆอาจจะแบบ
งงๆหน่อยนะ
รสชาติอาจจะยังไม่อยู่ตัว ยังไม่เข้าที่ก็ต้องทำหลายๆรอบ พอเรารู้แล้วว่าต้องใส่วัตถุดิบอะไรประมาณไหน เราก็จะได้ รสชาติที่มันพอเหมาะพอดีครับ
พี่ถือว่า
ทำไม่ยากครับ
เต็ม10ก็สัก8นะแบบลดความเค็มมานิดนึงนี่คือแบบดีเลยแต่ตอนเนี้ยนี่ทุกคนไข่แตกแล้ว
ไข่แตก
จำได้ไหมว่าเนี่ยชื่อว่าอะไรเพราะว่าชื่อมันยากมาก
ครับ อ๋อ ตอนแรกตอนต้นรายการพี่บอกว่าชื่อเมนูเนี้ยมันมาจาก ไอดอลเกาหลีคนหนึ่ง
แทยู
Taeil ใช่ แล้วเขาก็เลยมาตั้งชื่อเป็น แทลสแปน เทลสแปมดงใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรพูด แทลสแปมดง
แทลสแปมดงถ้าอย่างเงี้ยผมทำผมก็ต้องเปลี่ยนชื่อเมนูด้วยไหมเป็นพีชสแปมดงครับ
เป็น พีชสแปมดงนะคะทุกคน บอกเลยว่าพีชสแปมดงเนี่ยอร่อยมาก อร่อยมากๆเลย
โอ้คิดว่าทำกินกันที่บ้านได้ง่ายมาก
นะคะ จริง แล้ววันนี้นะคะก็ถือว่าเมนูเนี่ย complete มากๆเลย
ครับ
นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องพีอีกรอบหนึ่งเลยที่มาเป็นแขกรับเชิญสุด
ขอบคุณมากครับ
so cute ของเราในวันนี้นะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะทุกคนขอฝากรายการ idol jubang ผู้ชายเข้าครัวเพียงเท่านี้นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งตรงนี้ด้วยนะคะและ EP หน้าอยากรู้ว่าใครมาต้องรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ